ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทำอย่างไรความเพียร ความพยายามจึงมีผล ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ ปฏิบัติสมถวิปัสสนาหน้าสองร้อยเก้าสิบเจ็ดจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่สิบสี่ หน้าที่สิบสามข้อที่สิบสอง ภิกขุทั้งหลาย ก็อย่างไร ความพยายามจึงจะมีผล ความเพียรจึงจะมีผล ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ไม่เอาทุกข์ ทับถมตน ที่ไม่มีทุกข์ทับถม ไม่สละความสุข ที่เกิดโดยธรรม ไม่เป็นผู้หมกมุ่น ในความสุขนั้น เธอย่อมทราบชัดอย่างนี้ว่า ถึงเรานี้ จักยังมีเหตุแห่งทุกข์ <coughs> เมื่อเริ่มตั้งความเพียร วิราคะย่อมมีได้ เพราะการตั้งความเพียร อันหนึ่ง ถึงเรานี้ จะยังมีเหตุแห่งทุกข์ เมื่อวางเฉย บำเพ็ญอุเบกขาอยู่ วิราคะ ก็ย่อมมีได้ เธอพึงเริ่มตั้งความเพียร ในทำนองที่ ภิกขุ ยังมีเหตุแห่งทุกข์เริ่มตั้งความเพียร วิราคะ ย่อมมีวิราคะ เพราะการเริ่มตั้งความเพียร และบำเพ็ญอุเบกขา ในทำนองที่ภิกขุ ยังมีเหตุแห่งทุกข์ วางเฉยบำเพ็ญอุเบกขาอยู่ ย่อมมีวิราคะ เมื่อเธอนั้น ยังมีเหตุแห่งทุกข์ เริ่มตั้งความเพียรวิราคะย่อมมีได้ เพราะการตั้งความเพียร แม้อย่างนี้ ทุกข์นั้น ก็เป็นอันเธอสลัดได้แล้ว เมื่อเธอนั้น ยังมีเหตุแห่งทุกข์ วางเฉยบำเพ็ญอุเบกขาอยู่ วิราคะย่อมมีได้ แม้อย่างนี้ทุกข์นั้นก็เป็นอันเธอสลัดได้แล้ว ภิกขุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ภิกขุ พิจารณาเห็นดังนี้ว่า เมื่อเราอยู่ตามสบาย อกุศลธรรมย่อมเจริญยิ่ง กุศลธรรมย่อมเสื่อม แต่เมื่อเราเริ่มตั้งต้นเพื่อความลำบาก อกุศลธรรมย่อมเสื่อม กุศลธรรมย่อมเจริญยิ่ง อย่ากระนั้นเลย เราพึงเริ่มตั้งต้นเพื่อความลำบากเถิด เธอจึงเริ่มตั้งต้นเพื่อความลำบาก เมื่อเธอเริ่มตั้งต้นเพื่อความลำบากอยู่ อกุศลธรรมย่อมเสื่อม กุศลธรรมย่อมเจริญ สมัยต่อมา เธอไม่ต้องเริ่มตั้งต้นเพื่อความลำบากได้ ข้อนั้นเพราะเหตุใด ภิกขุทั้งหลาย เพราะภิกขุนั้น เริ่มตั้งต้นเพื่อความลำบาก เพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้น ของเธอเป็นอันสำเร็จแล้ว ฉะนั้นสมัยต่อมา เธอจึงไม่ต้องเริ่มตั้งต้นเพื่อความลำบาก ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนช่างศร ย่างลนลูกศรบนขาไฟสองอัน ดัดให้ตรงจนใช้การได้ เพราะเหตุที่ลูกศร เป็นของอันช่างศรย่างลนบนขาไฟสองอัน ดัดให้ตรง จนใช้การได้แล้ว สมัยต่อมาช่างศรนั้น ไม่ต้องย่าง ลนลูกศรนั้น บนขาไฟสองอัน ดัดให้ตรง จนใช้การได้ ข้อนั้นเพราะเหตุใด ภิกขุทั้งหลาย เพราะช่างศรนั้น พึงย่างลนลูกศร บนขาไฟสองอัน ดัดให้ตรงจนใช้การได้ เพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้น ของเขาเป็นอันสำเร็จแล้ว ฉะนั้น สมัยต่อมา ช่างศร จึงไม่ต้องย่างลนลูกศรบนขาไฟสองอัน ดัดให้ตรงจนใช้การได้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล ภิกขุ ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เมื่อเราอยู่ตามสบาย อกุศลธรรมย่อมเจริญยิ่ง กุศลธรรมย่อมเสื่อม แต่เมื่อเราเริ่มตั้งต้นเพื่อความลำบาก อกุศลธรรมย่อมเสื่อม กุศลธรรมย่อมเจริญยิ่ง อย่ากระนั้นเลย เราพึงเริ่มตั้งต้นเพื่อความลำบากเถิด เธอจึงเริ่มตั้งต้นเพื่อความลำบาก เมื่อเธอเริ่มตั้งต้นเพื่อความลำบากอยู่ อกุศลธรรมย่อมเสื่อม กุศลธรรมย่อมเจริญยิ่ง สมัยต่อมา เธอไม่ต้องเริ่มตั้งต้นเพื่อความลำบาก ข้อนั้นเพราะเหตุใด ภิกขุทั้งหลาย เพราะภิกขุนั้นเริ่มตั้งต้นเพื่อความลำบาก เพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้นของเธอเป็นอันสำเร็จแล้ว ฉะนั้น สมัยต่อมา เธอจึงไม่ต้องเริ่มต้น เพื่อความลำบากแล ภิกขุทั้งหลาย ความพยายามมีผล ความเพียรมีผล แม้อย่างนี้